แล้วผมกด
ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ก็ไปดูคลิปใน YouTube มาแล้วก็เล่นตามจนได้นะครับ อ่า ไปเลย เอาขวดโซดาใส่ใน อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเดินกลับอะบินมันมันเดินกลับ โอ้แก๊สหยุดแล้ว ตรงไปเลยนะครับ อ่า loading คุยเลยสู้ โอ้โห ไอ้บ่าวนู้นนอนตายอยู่ เอาถังไปบังเออบินระวังระวัง อย่าอย่าอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวตายอีก ถังอ่ะเออเอาไป วางทางซ้ายวางทางขวาเลย วางเลย เอาถังต่อกันแล้วก็โดนเดินโดดโดดข้ามซะเลย
ตั้งสิเว้ย
ก็ตั้งไปทั้งพันนั้นแหละ ตั้งทั้งอย่างนั้นแหละ เออกลับสภาพเดิมแล้ว เออ ก็อีกอันหนึ่งตั้งใกล้ๆ ทางอีกอันหนึ่งตั้งใกล้ๆเลย ครับก็เป็นการเล่นเกมแบบเกมนี้บอกว่าใช้สมองสุดๆเลยครับ Trigger Interface
มันคืออะไร
กดเลย เฮ้ยไม่อยากไปยุ่งเลยไม่รู้เครื่องอะไร เฮ้ยมันสีไฟหรือเปล่าเนี่ยต้มเดี๋ยวเดี๋ยวดังแอะเดี๋ยว ข้างหลังข้างหลังข้างหลังหันหลังไปดูบ้าง ไม่อุ้ยสวย
เสียงอะไรครับเมื่อกี้ นั่งอยู่หลายคน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น nothing happened มีเด็กอ่ะมันบอกว่าซัมคายอ่ะไปดูใหม่เลยมันเขียนว่าซัมคายเด็ก เออคุณทางนี้ก็ได้ ลองเอาออกดูซิมีอะไรเอ่ย ลากมาดูซิมีอะไรบ้างเอ่ย จูบูจูบู เฮ้ยตู้ทับตู้ทับ นั่นไง มีดออยู่ ว้าว เฉย อ่าผ่านแล้ว ก็ ก็ไปเล่นกันเรื่อยๆนะครับไม่รีบร้อนอะไร เข้าไปบินไม่กลัวอะไรเลยนะ
นั่งอยู่หลายคน
คุณสเลอเข้าไปแบบไม่กลัวอะไรเลยครับ อย่าไปดื้อนักเลงตู้ศพอยู่เดี๋ยวเปิดตุ้งมันหล่นออกมา อะไรเนี่ย มันคือผงหรือหรือความทรงจำนั่นเอง เอา ตั้งกันพนันเนี่ย
ว่าอะไร
ฉันไม่เคยใช้อันนั้น เอ้ย ฉันจะไม่มีวันใช้มันอีก กระชากเลยนักเลงหน่อยกระชากเลย โอ้ยอะไรเนี่ย เจอ flare ไอ้นั้นไม่เอาเอาไปติดแผงวงจรเทป นั่น flare อย่าใช้อย่าใช้
นี่อะไรอะ
นั่นมันเทป เอาไว้ฟังเวลากลัวผีไง นั่นก็แบตเตอรี่ เฮ้ย เอาเทปไปใส่ เอาเทปไปใส่ เอาเทปไปใส่
My name, Elof Carpenter.
ฉันชื่ออีลอฟคาร์เตอร์
Elevated. Status,
อะไรเนี่ย
Code C, imprisoned. Observing the Tuurngait movement. I predict that it will be my cell they visit next. To my knowledge, I am the last remaining member of the Elevated at this facility, and so it falls upon me to ensure that Xeno Protocol is not compromised. For that reason, I record here the only way I have discovered to neutralize the viral threat. The species' primary weakness.
จบครับ ถอดออกมาได้ไหมอะเทปมัน พาขายนะได้หลายตังค์ใช่ไหม
Elof Carpenter, rank, elevated, status.
ออกจากห้องนี้เถอะ มันไม่ค่อยน่าอยู่เลย
Observing the Tuurngait movement.
ปิดด้วย มีมารยาทจัง
Be my cell they visit next.
เสียงหลอนเลย
เฮ้ย ข้างหลังบินมีอีกประตูนึงอะ เอานั่นไม่ใช่ประตูนี่หว่า ไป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 ทางเดิมเลย เออ นั่นน่ะ มีเลือดด้วย โดนตัวอะไรลากเข้าไปแดกเนี่ย เปิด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  เอาล็อก Damn it อย่าที่เอาเหรียญแม่งัดแล้วนะ อ๋อ
เปิดไม่ได้
อ๋อ มันเป็นประตูไฟฟ้า มีต้องไปทำอะไรกับเครื่องไฟฟ้านั่นสักอย่าง
เอาอะไรไปใส่
เอาโซดาไปใส่อะ
แบตเตอรี่ไง
นุบ นั่นอะ มันมีน็อตอยู่อันหนึ่งอะ
เหรียญหยอดตู้ไปแล้ว
อืม บินไปแล้ว
มันมันให้คำใบ้อะไรมั่งเนี่ย
เออ มันคิดว่ามันจะมีคล้ายๆกับกล่องอะ กล่องไฟฟ้า คัดเอาท์มัน ไปหาดูตา แสดงก็มีอยู่แต่ห้องนั้นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ เออห้องนั้นแหละ
มีเหรอ
หรือว่ากลับไปห้องนู้นเลย เฮ้ย ลิ้นชัก ลิ้นชัก
เออ
ถุย ไปไปไปห้องห้องเก่าเลยห้องเก่า ห้องที่ว่าที่เราตกใจอะที่ว่ามีตัวอะไรมากระแทกประตู นั่นแหละ โห เสียงเปิดประตูน่ากลัวนะ
นี่ไงกล่องนี้ป่ะ
ไม่แน่นะ อ๋อก็ งั้นก็จบการรีวิว part นี้ไปก่อนนะครับ